พอเจอจอนจริงเฮ้ยมันไม่โทรกลับวะบอกเอาโทรมาเหรอบอกโทรไปดิแล้วไม่รู้เรื่องเอาน้องไม่ได้บอกมึงไม่ได้บอก จนในที่สุดมันมาเฉลยทีหลังว่าไอ้ไบร์ทอะเลิกคบมันได้แล้วนะ เพื่อนแม่งพาไปแต่ที่อโคจรบอก เดี๋ยว
กูอีกแล้วเหรอ
พัทยานี่มึงพากูไปนะ ไอเราก็นั่งรอไปสักพักหนึ่ง
ก่อนขับรถ
แสดงว่าห้องมันใหญ่
ห้องมันใหญ่ก็ต้องดูเยอะ
ห้องมันใหญ่ มันต้องใช้เวลาดูนาน
ยังไงเราก็ต้องรอ
สักพัก
น้องรักของเราจอห์นดิสโกดัก
มา จนในที่สุด
เหมือนเคยได้ไปด้วยกัน
มารู้ตัวอีกทีนึงคือแบบ8 โมงเช้า
โอ้โหเป็นพี่ที่ดีมาก
เปล่าผมผลอยหลับไปเพราะผมเมา
แต่มันไม่ได้ลงมาดูพี่มันเลยว่าเป็นยังไง
สรุปผมตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ จอนยังไม่มา จอนต้องหลงทางแน่เลย ผมทำไงผมก็หาดิ ผมเจอไม้กวาดกูไม้กวาดกระทุ้งเพดานตึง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 ไอ้จอน8 โมงแล้วเร็วเร็วลงมาเร็ว สักพักเจอจอนเดินลงมา ห้องมันใหญ่เดินหลง เหนื่อย
ห้องมันใหญ่
ห้องมันใหญ่เดินหลงเหนื่อยถอยหลับไปเหมือนกัน
อ
สงสารเพื่อนมาก
ืม อ่า
ก็รับเพื่อนเสร็จขึ้นรถกลับไปเก็บของ ที่พักอ่ะซึ่งเปิดไว้แต่ไม่ได้พัก เก็บเสร็จปุ๊บขับรถกลับขับไปเป้าไปส่งก็ถึงบ้านพอส่งถึงบ้านเขาอยู่แถวแถวลาดพร้าวนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเราส่งเขาเสร็จเราก็กลับที่พักเรา ประมาณสัก บ่ายๆ โทรมาแล้ว เฮ้ยไมค์ เกมว่ะ เอ้าทำไมอ่ะ ก็ไอ้น้องแดนเซอร์อ่ะ มันโทรมา แล้ว
ใครแล้ว
ใครรับอ่ะก็อาบน้ำอยู่ ก็แสดงว่า แฟนรับอุ้ยแล้วไงเขาขอสายไหม บอกเราก็เลยบอกงั้นก็รอดดิ
เออ
ไม่รอด ทำไมอ่ะแฟนเขาทันนะดิคุยกันไอ้นั่นคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาแฟนก็เลยถามว่า ไม้มีไฝไหม น้องแดนเซอร์ก็บอกว่า
ไม่มี
ไม้ไม่มีไฝ เท่านั้นแหละ
เอ้ยจำได้วะ
โอ้จำได้สิ รู้ไหมทำไมผมถึงจำได้
เออทำไมอ่ะ
อนาคตสูญสิ้นเลยไงที่สำคัญคือเวลามีงานเนี่ย
อ่า
งานติดต่องานแสดงงานอะไรเข้ามาเนี่ย
อ่า
ผมมาชอบขายเป็นแพ็ค
อ่าเนี่ย
อ่าแพ็คคู่แพ็คคู่
จะเล่น
บาง
อ่า
ด้วยกันตลอดหลายเรื่องหลายเรื่อง
แพ็คคู่บ้างแพ็คคู่บ้างแพ็คคีบ้าง
อืม
อ่า
2 อย่างบาท3 อย่างบาทอะไรผมจะใช้ชื่อแก๊งอันนี้
อ่า อ่า
เสร็จปุ๊บพอมีงานผมก็โทรไป ก็ช่วงทันบนมั้ง โทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับเขาอ้าว ฝากบอกพี่จอนนี่นะเดี๋ยวโทรกลับพี่หน่อย ไอ้เราก็รอ1 วันผ่านไป จอนคงลืม2
ไม่โทร
วันผ่านไป3 วันผ่านไปจนอด สรุปงานหลุด
งานหลุด
พอเจอจอนจริงเฮ้ยมันไม่โทรกลับวะบอกเอาโทรมาเหรอบอกโทรไปดิแล้วทำไมไม่รู้เรื่อง เอาน้องไม่ได้บอกมึงไม่ได้บอก จนในที่สุดมันมาเฉลยทีหลังว่าไอ้ไบร์ทเลิกคบมันได้แล้วนะ เพื่อนแม่งพาไปแต่ที่อโคจรบอก เดี๋ยว
กูอีกแล้วเหรอ
พัทยานี่มึงพากูไปนะ